ไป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  เดือดซาด BM ตามหลัง <laughs> ดูน้อง MT ของเรานะครับ นานๆจะได้วิ่งโล่งๆอย่างนี้นะครับ โอ้ <laughs> เอา ข้างหน้าอีกเหรอ <laughs> ไปครับทุกคน โอ้โห เห็นอากาศอย่างนี้แต่ก็ยังมีความเย็นอยู่เลยนะ <laughs> อากาศแห่งความรู้ความเย็นครับ ฟินแลนด์ ลมจะเข้าหน่อยนะ ผมไม่แน่ใจว่า ผมปิดเสียงเต็มที่แล้วนะกะว่าแบบว่าให้ทุกคนได้ยินเสียงผมบ้างนะ ไม่รู้ว่า มันจะได้ผลแค่ไหนนะ เขาให้100ครับเขาให้100กันทั้งนั้นเลยนะเขาวิ่ง100กันทั้งนั้นแล้วรถหลังผมอะ ยังไม่เห็น Bigbike นะ อยากเห็นเหมือนกันนะครับผม สักหน่อยก็ยังดี <laughs> แบบว่า ให้ผ่านกันสักหน่อยก็ยังดีนะ <coughs> เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ <laughs> ผมก็ไอเลย เจออากาศเย็นไปนิดหน่อย ไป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  ฮู้ฮู้ หงส์ฝั่งนี้เยอะมากเลยนะ โอ้โห อย่างเยอะหงส์ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> โอ้ โอ้ เดือดสาด BM ตามหลัง <laughs> โอ้โหอย่างเดือดเลย วันนี้นะ ท่อยังเงียบอยู่นะครับเดี๋ยวรอผมทำใบขับขี่ก่อนนะจองมาไม่ทันวันศุกร์ผมคิดว่าผมจะต้องทันนะครับเพราะว่า ผมอยากเปลี่ยนท่อแล้ว <laughs> ท่อนี้ น่าจะเขาเรียกว่า ตั้งอยู่บ้านจนสนิมขึ้น <laughs> อยากรู้ว่าเป็นท่ออะไรคอยดูครับคอยดูนะ โอ้รับรองลั่นทุ่งลั่นทุ่ง มาลั่นที่ฟินแลนด์บ้างนะ ไม่ค่อยเห็นรถท่อดังครับที่นี่รถท่อไม่ค่อยเขาไม่ค่อยใส่ท่อกันหรอมั้ง ถนนที่เนี่ยมันก็2เลนครับไปกลับแค่นั้นเอง โอ้ ท่อไม่ดังมันไม่มีแรงบิดหรือเปล่าวะ <laughs> นี่ถ้าท่อแบบว่ามีเสียงหน่อยนะทุกคนนะโอ้คงจะ ไอ้นี่กว่านี้นะคนหน้านั่งดูไม่ชวนง่วงนะพออย่างเงี้ยมันก็จะชวนง่วงนะฮะนั่งดูผมขับไปก็จะชวนง่วงหน่อยนะ <laughs> แต่ก็ทนกันหน่อยครับทุกคน <laughs> เราก็ขับกันไปนะ <coughs> กล้องก็มีครับแถวนี้ ให้70-80อะไรแบบเนี้ยนะ โอ้ my god โอ้โห อะไรล่ะนั่นนะ โอ้โห โอ้ เขาทำถนนครับเส้นนี้ โอ้มือเย็นว่ะฝั่งนี้ ก็ต้องรอนะรอเป็นลายไป แล้วก็ พอเขาเปิดลายแล้วก็ค่อยวิ่งไปครับ โอ้ น้องเซเบอร์ผม ดูน้อง MT ของเรานะครับ อีกพักหนึ่งอ่ะ นี่ถ้าเปลี่ยนท่อนี้สวยเลยนะ ยาวครับยาว วู้ ยาวมาก <laughs> ผมคิดว่า ไกลแล้วมั้ง <laughs> โอ้โห ยาวโคตรโคตร โหวันนี้มาถูกทางซะด้วยครับ <laughs> โอ้ ไงน้องเซเบอร์ของเรา โอ้ my god ชี โหยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ย ยาวอ่ะ20 30นะฝั่งนู้นไม่น่าจะมีคน โด <laughs> ฮู้ฮู้ นานๆจะได้วิ่งโล่งๆอย่างนี้นะครับ ดูครับประมาณนี้ที่นี่เขาก็จะมีไฟเขียวไฟแดงนะเดี๋ยวจะมีอีกที่ฝั่งนู้นนะทุกคนดูเขาจะใส่ชุดอย่างนี้นะ โอ้โห นี่ครับเขาจะมีกลวยตั้งเลยนะว่าต้องระวังอะไรไปทางเส้นไหนบ้าง ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าเขาทำถนนใหม่ เอาเรื่องแล้ว โอ้ย เพิ่มความดำให้ล้อนะทุกคนนะ โอ้รถไถ นิ่มมากความนิ่มแบบโอ้ my god คือแบบ เขาจะทำถนนทุกฤดูร้อนเปล่าวะที่เนี่ย โอ้โหเฮ้ย ข้างหลังไอ้ยาวเฟื้อยเลย ว้า โอ้ ดูครับมันจะมี2เลนนะ คือเขาน่าจะกลบไปแล้วหรือเปล่าว่าฝั่งนู้นแต่ยังไม่เสร็จนะเพิ่งถมฝั่งนี้แหละ ประมาณ500เมตรหรือเปล่า หรืออาจจะเกินกว่านั้นนะครับ ดูนี่คือการทำถนนของประเทศฟินแลนด์นะครับ วันนี้เราก็ได้เห็นอะไรที่น่าสนใจด้วยนะ <coughs> รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน <laughs> ผมก็ไอจังเลยนะ ดูครับอันนี้คือรถ บดรถอะไรของประเทศนี้นะ เพิ่งเช็ดไม่นานนี่อย่าบอกว่าโดนยางมะตอยอีกอะ ดูครับ อ๋อ <coughs> น่าจะหมดข้างหน้าหรือเปล่ารู้สึกผมเห็น ลิบๆ อ๋อใช่ครับคุณคอยดูนะ รถเยอะมาก <laughs> ที่ฟินเนี่ยรถไม่ค่อยติดครับถ้ารถติดแปลว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแล้วติดยาวมากด้วยนะ ผมจะอยู่ฝั่งนี้นะพอจะได้ภาพดีๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> Come on come on โอ้ก็หลายเมตรอยู่นะ500-600 เมตรอยู่นะ โอ้ชีต โอ้โห โอ้ ดูครับ รอกันต่อไป ฮู้ฮู้ ดูครับรถเยอะมาก รอกัน <laughs> เท้าคางอะครับ นู่นรถก็กำลังมานะ ดูครับไปรุ่น นานหน่อยนะ ยาวครับยาว <laughs> เอา ข้างหน้าอีกเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ชี้ bro โอ้ เดี๋ยวผมไปนี่ปุ๊บวนกลับเลยนะฮะตีกลับขึ้นนู่นเลยนะ เพราะว่าผมคงไม่ตรงไปอีกแล้วนะเพราะว่า ใช้เวลามากๆเลย ผมคิดว่า ต้องรออีกพักหนึ่งอะ เดี๋ยวจะได้ดูฝั่งนี้นะ โอ้ทุกคนดู มันจะเป็นเครื่องเขาบดวิ่งอยู่ทางนี้แล้วก็บดปุ๊บ ที่ไทยกับที่นี่ไม่แน่ว่าทำเหมือนกันหรือเปล่านะครับถนน ดูครับ พาน้องเซเบอร์มาเปื้อนอีกหรือเปล่า โอ้โห โอ้รับเต็มดีครับ <laughs> โอ้ โอ้ shit <laughs> โอ้ my god มาวันที่เขาพังถนนด้วยนะ โอ้ shit bro โอ้ยตายแล้วตายแล้วขึ้นยังไงล่ะทีเนี้ย อ๋อ โอ้ อยากขึ้นครับอยาก ไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหดูครับรถ ข้างบนก็มีนะนู่นนะ <laughs> ลงไปนู่นแล้วกลับ โอ้ my god โอ้ เอาละครับเราจะขึ้น